จงเชื่อมั่นกับตัวเอง ต่อให้ไม่มีใครเชื่อก็ตาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังสือเปลี่ยนชีวิตเพื่ออิสรภาพทางการเงิน วันนี้ผมจะมาพูดถึงมนุษย์ 300% ที่ผมได้อ่านจากหนังสือเปลี่ยนหนี้เป็นอิสรภาพทางการเงินนะครับ เป็นคำพูดของโค้ชหนุ่มนะครับ คนที่เป็นมนุษย์ 300% ได้นะครับ คือเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งมากนะครับ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับ มี 4 วิธีนะครับ 1. เลิกอ้าง คือคนที่อ้างคือคนไม่ทำนะครับ 2. หาโอกาส ถ้าเราไม่หาโอกาสเราก็อับจนนะครับ 3. ลงมือทำ รู้แล้วไม่ทำเท่ากับว่าว่างเปล่านะครับ 4. เต็มที่กับทุกมิติของชีวิตนะครับ ถ้าใครมีครอบครัวคือว่าเป็นพ่อของลูก 100% เป็นผู้นำครอบครัว 100% แล้วก็ทำเพื่อเป้าหมายกับครอบครัวอีก 100% นะครับ เวลาที่ผมคิดถึงมนุษย์ 300% เมื่อไหร่นะครับทำให้ผมมีแรงผลักดันให้กับชีวิตผมนะครับ ท้าชนทุกอุปสรรค แล้วก็พร้อมสู้ทุกรูปแบบ แล้วทุกคนล่ะครับ พร้อมที่จะสู้เพื่อคนที่คุณรักแล้วหรือยังครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ